ร้านซูชิสายพานจากประเทศญี่ปุ่นที่มาเปิดที่centralworldและกำลังเป็นกระแส
มีหน้าให้เลือกหลากหลาย
เชฟปั้นสดเองทุกคำ
แถมของหวานก็ยังน่ารัก
วันนี้ไปทานซูชิร้านดังที่centralworldกันครับ
ผมเห็นร้านซูชิร้านหนึ่งที่centralworldเป็นกระแสแรงมากเลยอะ ทนกระแสไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวปิดร้านแล้วเราไปหาอะไรกินที่centralworldกันดีกว่า
ไปหาซูชิกินกัน
จากสายใต้ใหม่ครับวาร์ปมาที่centralworldชั้น 3 มองหาป้ายร้านที่ชื่อว่าคัตสึมิโดริ
เขาเป็นร้านซูชิสายพานจากประเทศญี่ปุ่นที่กำลังเป็นกระแสแล้วเห็นคนมาทานเยอะมาก เขามาเปิดใหม่ที่centralworldณวันที่ผมถ่ายเนี่ยยังมีสาขาเดียวนะ เข้ามาในร้านแล้วเนี่ยพนักงานก็จะต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลย
ถึงแล้วคัตสึมิโดริที่ดันด้นมาจากสายใต้เพื่อมากิน มาลองชิมกันดีกว่า
บนโต๊ะนั้นก็จะมีแท็บเล็ตสำหรับสั่งอาหารแล้วก็มีน้ำร้อนสำหรับชงชาแล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆให้ครบเลย
พนักงานเขาบอกให้สั่งผ่านแท็บเล็ตนะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่ม มายองเนส ขิงดอง น้ำจิ้มซีฟู้ด เกลือ ผงปรุงรส วาซาบิ จานพวกนี้ฟรีหมด นี่น้ำเย็นอย่างนี้ฟรีนะ ฟรี
เราก็ยกแท็บเล็ตของเขาออกมาสั่งอาหารได้เลย เขามีเมนูเยอะมากนะ ทั้งซูชิ ซาซิมิ โรล
จะเป็นอาหารเป็นจานเป็นเซตหรือว่าเป็นซุปแล้วตบท้ายด้วยของหวานเนี่ยเขาก็มีหมดนะ อย่างแค่ซูชิหน้าหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีทั้งเป็นคำหรือว่าเป็นเซต เป็นเซต1เซต3มีหมดเลย และความหลากหลายของหน้าซูชิเขานี่แค่ซูชิอย่างเดียวมี 5 หน้า 6 หน้า แค่ปลาอย่างเดียวมีประมาณ 6 หน้า มาแล้วก็ลองเปิดเลื่อนดูกันได้เลือกตามที่อยากทานได้เลย พอสั่งเสร็จเรียบร้อยเขาจะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้ารอไม่ไหวเนี่ยก็มองไปที่สายพานหน้าไหนน่าทานก็หยิบมาทานได้เลย ราคาต่อจานก็จะตามลายของเขา ส่วนเราก็มาเริ่มกันจากโซยุที่อยู่บนโต๊ะมันจะมี 2 สูตรนะ ขวดสีฟ้าเนี่ยจะเป็นโชยุแบบ original
อันนี้โชยุเค็ม โชยุแบบเค็ม
ส่วนขวดสีเหลืองส้มเนี่ยจะเป็นโชยุที่ผสมยูสุ รสชาติก็จะแตกต่างออกไป
อันนี้ออกเค็มเปรี้ยว มีกลิ่นส้มยูสุ ส่วนนี้เป็นผงมัทฉะเอาไว้ใส่กับน้ำร้อน
ส่วนอันที่เป็นขิงดองนะหั่นมาชิ้นใหญ่กำลังดี เป็นเครื่องเคียงที่เข้ากับอาหารมาก ส่วนใครหาวาซาบิไม่เจอให้มองบนสายพาน และแล้วอาหารที่เราสั่งไปอย่างแรกก็มา เมนูแรกผมสั่งเป็นไข่ตุ๋นนะ ไข่ตุ๋นเขาเนี่ยเนื้อเนียนและอร่อยมาก ในถ้วยก็จะประกอบด้วยเนื้อไก่แปะก๊วยแล้วก็เห็ดหอม รสชาติเขาทำออกมาให้ทานง่ายกินเพลินๆ แต่ถ้าเพลินไปเนี่ยแป๊บเดียวหมดถ้วยครับ ถ้าใครอยากเปิบเนี่ยบนโต๊ะเขามีผ้าเช็ดมือให้นะ หรือจะใช้ตะเกียบก็ได้ และอาหารที่เราสั่งก็เริ่มทยอยมาแล้ว
นี่ ไม่รู้มาเมื่อไหร่แต่มาแล้ว
เมนูแรกเป็นซูชิแซลมอน เขาจะหั่นมายาวและหนาประมาณหนึ่งเลย นี่เทียบกับมือผมให้ดู และคำนี้เนี่ยมันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงรู้ไหมครับ คือไอ้ผักข้างบนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร บางทีก็เหมือนจะอยู่ในซุปมิโซะนะ แต่ผักอันเนี้ยผมว่ามันดึงรสชาติปลาออกมาได้มากขึ้นนะแม่มันหวานมันหอมเพิ่มขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปอีก และมันกลายเป็นทำให้ซูชิคำเนี้ยอร่อยมาก เมนูต่อไปเมนูนี้เขาเรียกว่าโทโร่โทโร่ซังกะนะ เป็นโทโร่3อย่างที่ประกอบด้วยบินโทโร่ชูโทโร่แล้วก็อากามิ มาเริ่มกันที่เนื้อขาวกันเลย ผมกินแล้วผมเซอร์ไพรส์มากครับจานนี้เพราะว่ามันไม่คาวเลยปกติทูน่าเนี่ยผมกินที่อื่นมันจะคาวนะแต่ที่นี่ทั้ง3ชิ้นเนี่ยไม่คาวเลย และชิ้นนี้เนี่ยจะอร่อยแบบไม่มันมากนะแต่มีความหวานแล้วก็หอมอร่อยมาก ชิ้นที่2ก็อร่อยครับ แต่ว่าความมันจะเพิ่มมาจากชิ้นเมื่อกี้หน่อย แต่ว่ามีความหวานหอมแล้วก็ไม่คาวเหมือนเดิม ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มความมันเข้าไปอีกหน่อยครับ แต่ความหวานความหอมก็ยังอยู่ แต่ว่าความมันยังไม่ถึงขั้นแบบโอโทโร่นะ
เมนูต่อไปเป็นข้าวปั้นอานาโกะ อันนี้ 1 ชิ้นเนี่ยให้มาแบบครึ่งตัวเลยนะ แล้วให้มายาวมากยาวแบบผมไม่รู้จะกินยังไงเลย
ยาว คำนี้ก็อร่อยนะเขาราดซอสหวานๆมาด้วยทำให้เนื้อปลาเนี่ยอร่อยแล้วก็หวานขึ้นไปอีก
และเขาก็แกะก้างออกให้หมดแล้วนะทำให้ทานง่ายขึ้น เมนูต่อไปจานนี้เป็นซูชิรวมกุ้ง จะมีกุ้ง 3 อย่างนะ แต่ละอย่างก็จะมีรสชาติแตกต่างกันออกไป
ชิ้นแรกเนี่ยอันนี้คล้ายๆกุ้งต้มบ้านเราครับ
เนื้อเขาจะ firm ๆหน่อยแล้วก็จะมีรสชาติหวานของเนื้อ
คำต่อไปอันนี้ต้องแกะหัวด้วยนะเพราะมันจะมีมันแทรกอยู่ตรงหัวคำนี้เนี่ย
อร่อยไหมลองดูหน้าคนกินนะ
หวานอ่ะ มันดิบแต่มันยังหวานอยู่
คำที่อร่อยมาก มันมีความหวานมาก คำเนี้ยเป็นความหวานของกุ้งล้วนๆเลยนะ แล้วมันก็เข้ากับมันที่หัวแบบอร่อยมากคำเนี้ย ถ้าไปอีกก็จะสั่งเป็นจานแยกมาเลย จานต่อไปเป็นกุ้งที่เป็นกุ้งตัวเล็กที่มี 3 ตัวนะใน 1 คำ จานนี้จะออกไปทางหวานๆหอมๆนะ ทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยสดแต่ว่าไม่มีคาวเลย แล้วมาถึงร้านนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมลองโอโทโร่เขานะ ผมบอกเลยว่าโคตรอร่อย ความหวานความมันความหอมมันรวมกันอยู่ในปากแล้วรสชาติมันกลมกล่อมมาก แล้วมันไม่มีกลิ่นคาวเลย ต่อไปเป็นของหวานของร้านที่สุดน่ารักที่ผมเห็นใครมาก็ต้องทำแบบนี้ น้องเป็นพุดดิ้งรสนมน่าราดด้วยซอสราสเบอร์รี่ รสชาติของตัวพุดดิ้งจะมีความหอมนมแบบเข้มข้นหน่อยนะ ไม่หวาน เนื้อสัมผัสของเขาจะรสชาติคล้ายๆไข่ขาวที่รสชาติเป็นนม แต่ตัวของซอสราสเบอร์รี่เนี่ยจะออกเปรี้ยวอมหวานนะ อร่อย เรียกว่าอร่อยแล้วก็กินได้เพลินมากๆ ผมว่าร้านนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยนะ ด้วยความที่วัตถุดิบเขาสดแล้วเขาก็ทำใหม่ๆ มันทำให้ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็นี่ครับค่าอาหารยังไม่เน็ตนะจะมีบวก service charge อีก 10%ส่วนใครที่ยังไม่อิ่มหรืออยากซื้อกลับบ้านเนี่ยข้างหน้าเขาก็มีขายแบบใส่กล่องกลับบ้านด้วย ตอนขาผมมาเนี่ยคนยังน้อยอยู่เลย แต่พอผมกลับเนี่ยคนเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ วันที่ผมไปเนี่ยไปวันธรรมดาก่อน3 โมงนะ ไม่ต้องรอคิว ไปกินต่อแล้วครับ ปิดกล้อง